สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision ทางรถไฟจีน ลาว ขนส่งสินค้าทะลุ 50,000 ตันแล้ว การรถไฟแห่งประเทศจีนสาขานครคุนหมิง เปิดเผยครับว่าทางรถไฟจีนลาวได้ขนส่งสินค้ากว่า 50,000 ตันแล้ว นับตั้งแต่เปิดดำเนินงานเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ทางรถไฟดังกล่าวรองรับการขนส่งสินค้า 203 ขบวน ในจำนวนนี้เป็นรถไฟขนส่งสินค้าข้ามพรมแดน 47 ขบวน โดยทางรถไฟส่วนใหญ่อยู่ในจีนได้ขนส่งสินค้าแล้วกว่า 28,000 ตัน ขณะที่ทางรถไฟส่วนใหญ่ที่อยู่ในลาวก็ขนส่งสินค้าไปแล้ว 22,000 ตัน สินค้าบริโภคขนส่งส่วนใหญ่ของจีนที่สำคัญผ่านรถไฟจีนลาวได้แก่ผักผลไม้ รวมถึงผลิตภัณฑ์เครื่องจักรและเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนสินค้านำเข้าสำคัญของจีนได้แก่ยางธรรมชาติ ทั้งนี้ทางรถไฟจีนลาวซึ่งก่อสร้างด้วยมาตรฐานการจัดการและเทคนิคของจีนเชื่อมต่อระหว่างนครคุนหมิงเมืองเอกของมณฑลอิ๋วหนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน กับนครหลวงเวียงจันทน์เมืองหลวงของสปป.ลาว ถือเป็นทางรถไฟระหว่างประเทศสายแรก ที่สร้างและก็ดำเนินความร่วมมือระหว่างจีนลาว และเชื่อมโยงตรงสู่เครือข่ายทางรถไฟของจีน โดยทางรถไฟสายนี้มีความยาวทั้งสิ้น 10,035 กิโลเมตร ซึ่งเป็นโครงการสำคัญภายใต้แผนริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทางหรือ BRI ซึ่งได้เปิดใช้เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 ธันวาที่ผ่านมา
ฝากกดติดตามกด
แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
แชร์กดไลค์เป็นกำลังใจ
สบายด
ให้กันี แน่เด้อ